พันธสัญญาใหม่ หรือ New Testament ผู้นำมาจากพระเจ้าคือพระเยซู เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระเยซูหลังพระเยซูได้ประสูติขึ้นมาแล้ว และการเกี่ยวว่าด้วยการเผยแผ่ศาสนาของนักบุญเซนต์เปาโลหรือและนักบุญเซนต์เปโตร ภายหลังสองคนก็ถูกประหาร ด้วยกันทั้งคู่ และก็หลักธรรมอีกอย่างหนึ่ง บัญญัติสิบประการ ว่าอย่างแรกเลย นับถือพระเจ้าเพียงองค์เดียว อย่าออกนามพระเจ้าโดยไม่มีสาเหตุ วันพระเจ้าก็คือวันศักดิ์สิทธิ์ นับถือพ่อแม่ ห้ามฆ่าคน ห้ามล่วงประเวณี ห้ามลักทรัพย์ ห้ามนินทา ห้ามกระทำการที่คิดไม่ชอบ หรือและอย่างที่สิบ ห้ามมีความโลภ นิกาย นิกายในศาสนาคริสต์ผมจะแบ่งเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆแล้วกันนะครับ อย่างแรกโรมันคาทอลิกเป็นนิกายดั้งเดิม มีศูนย์กลางอยู่ที่กรุงโรม คาทอลิก แปลว่าสากล ลักษณะเด่นๆคือ ประมุขสูงสุดคือพระสันตะปาปา และจะมีนักบวช เชื่อในการไฟชำระบาปก่อนขึ้นก่อนวิญญาณของมนุษย์แต่ละคนจะขึ้นสู่สวรรค์ และนับถือกันในยุโรปตะวันตกเช่น สเปน อิตาลี ฝรั่งเศส เรียกอีกอย่างว่าคริสตัง คริสตังนะครับ และนับถือไม้กางเขนที่มีรูปที่พระเยซูถูกตรึงกางเขนด้วยนะครับ อ่ายังต่อนิกายต่อมา นิกายกรีกออร์โธดอกซ์ กรีกออร์โธดอกซ์นั้นแยกมาเพราะสาเหตุทางการเมือง เพราะว่าจักรพรรดิคอนสแตนตินได้ย้ายเมืองหลวงแยกออกมาจากกรุงโรม ศูนย์กลางอยู่ที่คอนสแตนติโนเปิล ปัจจุบันอยู่ในประเทศตุรกี คือเมืองอิสตันบูลนะครับ ไม่ขึ้นต่อโรม ไม่มีพระสันตะปาปา แต่มีพระสังฆราชา นับถือกันในยุโรปตะวันออก อย่างต่อมานิกายที่คุ้นหูกันมาก นิกายโปรเตสแตนต์ โปรเตสแตนต์หมายถึงการคัดค้าน การคัดค้านนี้ก็คือมาร์ตินลูเทอร์ มาร์ตินลูเทอร์ไม่พอใจที่มีพระมาขายใบชำระบาป เพราะเชื่อว่าการเน้นพิธีกรรมไม่อาจทำให้ขึ้นสู่สวรรค์ได้จริงๆหรอก จึงถูกไล่ออกมาโดยการถูกขับไล่ออกจากศาสนาเรียกว่าบัพพชะบัพพนียกรรม เลยแยกออกมาเป็นโปรเตสแตนต์ ไม่ขึ้นต่อโรมเหมือนกันนะครับ ไม่มีบาทหลวงเลย ไม่มีพระ มีแต่ศาสนาจารย์ ศาสนาจารย์ มีครอบครัวได้ ถือศีลเพียงสองอย่างเท่านั้น คือศีลล้างบาป และศีลมหาสนิท หรือชาวคริสต์ที่นับถือ จะเรียกว่าคริสเตียน อย่างสุดท้ายนะครับ ศีลเจ็ดประการ อย่างแรกคือศีลล้างบาป คือบัพติศมา หรือว่านี่เรียกอีกอย่างว่าศีลจุ่ม ทำในตอนเด็กแรกเกิด หรือผู้ใหญ่ที่เข้ารีตศาสนาคริสต์ เพราะมีความเชื่อว่าทุกคนมีบาปตั้งแต่เกิดเลย และทำได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น พิธีกรรมที่ศีลที่สองคือศีลกำลัง ศีลกำลังคือการยืนยันที่จะเข้านับถือศาสนาคริสต์ โดยเจิมน้ำมันเป็นรูปไม้กางเขนที่หน้าผาก ศีลมหาสนิทหรือพิธีมิสซา จะให้ทานเหล้าองุ่นกับขนมปัง เหล้าองุ่นคือเลือดของพระเยซู ขนมปังคือร่างกาย หรือเนื้อของพระเยซู ศีลสมรส ศีลสมรสไม่มีอะไรมาก ก็แค่เดินเข้าโบสถ์แล้วก็บอกว่า บอกต่อหน้าพระว่า คุณจะเป็นสามีของฉันไหม คุณจะยอมรับเป็นจุดๆๆๆ คุณให้ยอมรับซึ่งกันและกัน ศีลสารภาพบาป ศีลเจิมคนไข้ ให้กำลังใจกับกับผู้ป่วย เจิมน้ำมันแก่ผู้ป่วยนั่นเอง อย่างศีลสุดท้ายศีลบวชหรือเรียกอย่างว่าศีลอนุกรม ผู้ที่จะบวชได้ต้องเป็นชายมีอายุที่ ผู้ที่มีอายุ ยี่สิบสี่ ปีขึ้นไป โดยพิธีนั้นจะเจิมน้ำมันที่มือของผู้รับศีลโดยสังฆราช ก็จบสำหรับศาสนาคริสต์แล้วนะครับ ขอบคุณครับ